ไก่บอกไก่มันงามนี่นี่ อ้าวจ้ะ เป็นพ่อไปคือมาก็คิดมันเลย
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่า อ่าวันนี้ก็ ตื่นมานี่ก็ ตั้งแต่เช้าเลยแหละทุกคน เพื่อว่าสิพากันไปหาลัดเช้า จากได้ได้นะมื้อสุดท้ายเลย มื้อสุดท้ายของการอยู่ป่าของเฮานะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคน ว่ามื้อนี้เฮาสิ สามารถหาหยังได้เพื่อว่ามาเป็นอาหารของเฮานะ หาก็ได้นกตัวหนึ่ง เลย โอ้ยิงเห็นยิงเห็น หล่นจะหล่นเลยนะ
หลุดแล้วบ่ หาด้วยดูจ้ะ มันแล่นบ่ บ่แล่นนะบ่แล่นนะ เดี๋ยวท่านละฮะครับ
อ่า แต่เสียดายนะทุกคน มันได้นี่ พอดีเฮาย่างไปเนาะ ย่างขึ้นไปเทิงเทิงต้นไม้ มันเตาะโคมเฮามั่งเลยนะ เป็นเห็น ทุกคน เห็นแล้วพอดี อ่าข้อยยิงไป สามบาทนี่แหละ สามบาทก็มันยังบ่หล่นนะ พอดี อัน บ่กุ้งบ่กุ้งซ้ำไป หล่นเลย แล้วก็ จักไปไส หาก็บ่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวเราสิไปหาอีก บ่แน่มันอาจจะอยู่ในหั้นเพราะว่า ตอนที่เรายิงน่ะก็เราเล็งใส่กระโตหัวมันเลยนะกระโต เพราะว่ามันบ่เห็นกระโตเด้ มันเห็นแต่แสงตามัน แล้ว ยิงใส่ก็ อันนั้นเลย <laughs> ฮะ จั่งใดก็ตามแหละทุกคน ถือว่ามื้อนี้ หากันยิงนกได้ตัวหนึ่งแต่ว่าพอเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ แบบว่าเรายิงนะ ครั้งแรกในชีวิตเลยก็บ่ได้ทุกคนนะ แล้วก็กับอีกอย่างลมเราก็มันหมดแหละ คันแม่นลมเรายังหลายๆก็โอเคนะ ยิงก็น่าสิหล่นแหล้วคิดว่า อะ หาบ่เห็นทุกคน แล้วก็ น่าสิยังบ่ตายแหละ <laughs> เอ้าจั่งใดก็ตาม ก็ถือว่ายังได้พบได้เห็นนะ
เอาถามในพันใหญ่ไปก่อนจะได้มันอยู่บ่
ไปกิน
เอาไปกิน
จ่ายไปมันไม่ได้มาก
ครับเด้อ นะก็มีทำเลยทุกคน ทำเข้าไปแต่ว่าอยู่บ่ได้ดอกฝนตกแล้วน้ำน้ำท่วมมัน เก็บไปชิมไหม
มันบ่มันนี่
ได้อยู่ได้
ได้อยู่เนาะ
บ่พลาดได้
เอออันนั้นฮะบ่
อืม
เออสุดยอด
ก็เหาะ <laughs>
ได้กระหอกพร้อม กระหอก
เหาะได้บ้างเด้
บางเออโอเค
พอได้ปีงอยู่เด้อมื้อนี้นะ
อืม เห็นยังก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่นี่ บ่
มันก็
นี่ละ
ตกลงมา
เดี๋ยวมาเห็ดปันคนเจ็บคนโซ่
เชื่อไหม
อืม โอเคอยู่
หาดังหลายๆให้เป็นก้อ
เป็นก็หอกจะว่าเลย ชอบก่อน ชอบมันก่อนชอบโอ้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
ยกเว้น
มื้อนี้เฮาก็
สอบโอมพ้น
<laughs> สมบูรณ์
ได้มาอันอันนั้นอยู่นี่นะมาเฮ็ดกินอยู่นี่ทุกคน
นี่ สองคนก็ได้
ซึ่งว่าถ้าเวลาฝนตกฝนหยังก็
สวัสดีกันมาแล้วสวัสดีกัน
ผมกับบอกใกล้ได้ได้
สบาย
ประมาณแล้วนี่นะ
ลูกตัวหนึ่ง
เฮาเข้านี่เลย
เดี๋ยวบ่
เอามาได้มาได้เอียง
เดี๋ยวได้แล้ว
โอ้
เอียง
เห็นพากัน
เอียง
โอ้
เห็นพากันหุ่มขั้วอยู่ว่าแต่
อย่า
อันกุ้มแล่นจังดอก
เออ
เออบ่ได้แท้กุ้มหม้อข้าวนะ
ผมเขายังมาเอง
เออ
หักษาเท่าชีวิตได้เนี่ย
เออเออ
เออ
ขันมดเนี่ยมดเลยได้ทำไม
โอ้หมดนี่ถือว่าจบเลยเหรอ
อะไรเละได้
รูปทองมาบ้านไปเลยโอยโอยไปเลย
ลูกนี่ยังลูกลูกอิ่มได้ลูกหิว
รูปหิว โอยโอยเลยเลย
นั่นไดยางมันขึ้นขึ้นนี่
โอ้ยางสองโมงถึงแจ้งพอลอ
มันอยู่แล้ววะ
เออได้บ้างตัวหนึงกับ
กระหอก
เหาะตัวหนึง
โอ้แน่นอนแน่นอนอ่ะ ถือว่ามัน มื้อนี้ช่องไอ้น้องนี่แหละมีพันดมกับพันแอดถือว่าได้นะอ่านอกนั้นอ่าลืมๆไปซะ
น้องนั่น
คิดคิดจะว่าบ่ฮู้เด้
เออ เออ โอ้ มื้อนี้มากินข้าวอยู่นี้ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่นี่
ยกคนไหม
ยันอ่าฝนตก
ก่อนนะ
น้ำฮ้อนปงหม้อน้ำฮ้อน ลูกเอา
วังได้นี่
ลูกเอา
มืดครึ้มมาเลยนะจะคือฝนสิตก
อยากเขาล้นได้ไหม
บ่แล้วบ้านมัน
แต่ก็
ปรุงแล้วของลูก
อืม
ตอนนี้เพิ่นเริ่มจางๆไปอีกละ
อย่าไว้ใจ
อ่า
อย่าไว้ใจยามฝนนี่ดีนะที่เฮามาอันอยู่นี้เนี่ย
เออ
ถ้าฝนตกฮุบฮุบเข้าในเงื้อมหินนะเรียบร้อยแต่เฮา
อ่าเรียบร้อย
นะเฮาก็เลยมานี่
อย่าว่าอยู่แคมหวยคือข่อยอยู่
โอ้ยยอมได้อย่าไปเฮ็ดอันนั้นนะ
เช็ดโลด <laughs>
อืมอยู่แคมป์โฮนี่ย่ำนี่ยา
เอออันตรายเนาะ
พวกน้ำมันมาน้ำป้ามาในช่วงมันหน้าฝนนี่ มันมันมามามาไวดิ
เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิมาเมื่อใดเนาะ
มาไว มาไวแหงไวเว้ย
ฝนตกหน่อยเดียวมันก็มาได้วูบแล้วเด้
ใคร ยินบ่
อืม
แค่หมอเหนะใครได้นะ
เออ
แค่หมอเหยังใคร
เออเออ
แค่รถเหนะโยอยู่แค่มวยบ่แห้งยี่แล้ว
พอแห้งแล้วเนาะ
ฟ้าขันรถ
เออ
รถเห
น่ะไปน้ำท่วมหมดดาว
เฮ้ย
เออ
มีมีปิ้งเฮ็ดแน่ทุกคนเลย ปิ้งปิ้งปิ้งเอาบอลหรือว่าจะได้
นอนก็ปานนี้ น้ำมันเหนียวดูว่า
เออมันยังถึง
เขาฮะ
อืม
น้ำตก
งามเนาะมุมก็งามเนาะ
มื้อนี้ถือว่า มีกระหอกสองตัว
เพื่อไว้ก็ดีนะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เด้ว่าทางสิยากบ่ง่ายเด้
แล้วก็นี่
แค่สุดเกิดตอนทางเฮาก็เปีย
อันนี้ผ่านแอดกับน้องชายเพิ่นได้นะ
โอเคโอเคนำเด้อ
ยิ่งลงไปหั่น ห้อยคืนนี้
อืม
มาสามัคคีนำ
มันครับเลย
เอ้ย สามัคคีคือหยังบ่ไกล
สามัคคีคือพัง
สามัคคีคือพังบ่แม่นพลังบ่ เฮ็ดคือเฮาสามัคคีกันเช้านี่บ่
อืม
ได้แล้ว
เอาไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วทุกคนเรียบร้อย
ไปเรียบร้อย
ขี่
ไปเรียบร้อย
ขี่ก็บ่เห็น ขี่มันก็บ่เห็นอยู่ว่าตอนนั้นนะ เห็นแต่ใบตองอะไรอยู่นะ
เจอลูกลูก
อืม สบายแล้ว สวยเนาะ อืมมันไปลงลง
ฮะมันเช้านี่มันเล่นไหลกัน สองตู้ตู้อยู่มงกกบกห้องปุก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 มือเฮาปุกไปทางอื่นเว้ย
อืม
เราจะเป็นมันคือกับ ก็ที่เห็นเต็มกันที่เดียว
ตะกี้เขาเขาบ่เป็นพ่อก็คือมาเขาคิดมันเลยใส่
ตำเจียวจำ
เราคอยเลยบ่
โอ้กินนกกี่สี่กินลมหายแล้ว
ตำเจียวจำกระเหาะ
กินข้าว ข้าว
ยันน้ำเข้าตา
เออ
ควาย นะ
อืมปิงกันเนาะ ทั้งปิงทั้งปลาได้เข้ามานะ <laughs>
นกจ้ะ
อืม
ปิ้งนกจ้ะ
นี่ปิงตัวนี้
ปิ้งบาง
เอาตัวใหญ่เลยบ่
ปิ้งกระห้องโอ้อ้าว
อ่าตัวใหญ่เลย ปิงตัวใหญ่กินใหญ่
โอ้ยเสียดายบ่ได้เอาเอาหินมาปิ้งปิ้นเนาะ
ใช้เกลือ โอ้ยได้แต่ละเชียวว่าเลยบ่เมื่อมื้อนี้มื้อนี้
ก็แนวได้เห็นใช่แล้ว เออมือยังมือ
มื้อจึงเมื่อ
เออแม่นโอเค
ไปเอาเห็น เอาอีเชื่อกันนะเอาก็เหาะลง
เอา
อ่ะ
ยังความโอ้จบ
แห้งกระตึกบาทนะ
เอา
โอ้ยเยี่ยม
เอาดีๆได้เฮา
ตามพูด
มีเท่านั้นได้
ตามพูดบ่
ยังมันว่ำบ่
อืม
เออเอา
เอาท้าเลยบัดสามปีว่ะ แม่ ปีปีที่ละโง่อีก
สี่สี่
สี่ปี
อ่า
อย่างได้ก็ตามเด้อ
อืม
ผู้ใดกินหัวผู้ก็กินหางตามโบราณเขาว่าละ
เด้อ มันก็ลุกแล้วนี่ยาเท่านั้นแหละนะ
อ่า
อาหารแล้วบ่
มีได้แล้ว
ค่อย
บ่ได้นำกันเลยวะ
ค่อยผู้ครัว ค่อยผู้ครัวนำน่ะก็จะได้กินแตะหางแล้วซะเนาะ
อ่า ใครอยู่บ่ได้กว่าเลย
โอ้ตายข่อยลูกตายข่อย
ต่อ ได้สุกเป็นที่เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยแล้วได้
เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแล้ว
โอ้
นั่นละ
ไปแล้วไหม
โอเค
หอมห่วย
หอมห่อยๆ
อืม
เหม็นเหม็น
ว่าตัวนั้นถ้า
เหม็นขี้มันคือบ่นะบ่บ่ว่าบ่
ๆเอออันนี้อันนั้นบ่ เออ อืม
ยามสุก
คือหอมใช่ปะ
โอ้ มันก็สุดนั่นนี่แหละ
เอาฉันจะไปยังไงส่ง
เห็นบ่เห็นบ่
ประมาณนั้น กินละเยอะเข้า
ได้กลิ่นหอมแล้ว
กันยังมีเยอะเข้าเยอะ
เยี่ยม
วิ่งได้ชม
โอ้
เออ
เลยจะอ้าวเหยอะ
บ่ได้เห็น
อ้าวเหยอะ
อยู่ใช่นะ
ก็ได้เห็นต่ำๆเลย
อยู่ใช่
นี่เดี๋ยวห้องลงไปหั่นละบนหินกว้างๆกันดิ
บ่เห็นเลย
เออ
แต่ว่าเห็นไปถึง
โอ้อันนี้ก็เลาะอยู่วัน
อัน
เลาะก็บ่ได้เฮา
ตัวแรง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  จุดตัวแรงมาในตู้นั้น
โอ้ปิ้ง
มันนี่ไก่ตัวนั้น
ปิ้งโพนเลยบ่เนี่ย
อืม
กันกล้าจูดก็จูด
โอ้
จู้ด้วยแหละเงิน
อืม
เดี๋ยวนะ
การเอา สุดเฮาจะโอเคอยู่นะ
สุด
นกมัน ลองเบิ่งบ้าง
สองถึงหนึ่งสุดท้าย มีมีคุณภาพลง
โอ้ได้เลือกเลยเนาะมันนี่
อืมปิงเด้อ
อืม
หอมนะ
ปิ้งก็แซ่บขนาดรส
อืม คักนะ เออนี่คือเท่านั้น
อืม อืม มาได้ทุกคนกินข้าวนำกันถือว่า กินข้าวรอบนี้ก็รอบต่อไปก็จักสิไปกินอยู่ไสแหละเดี๋ยวจังได้ก็ท่าเบิ่งถ้าติดตามถ้าชมนำกันทุกคน
อันนี้บ่
ไม่เบอร์
น้อยหูมันวัน
อันนี้เคยอยากได้เฮ็ดหน้าโต๊ะบ่เลยเฮ็ดหน้าโต๊ะ
งามเรื่องแดงคือไหมยุ่ง
อ่ะ
เอาปาดแล้วก็คัด
นี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยว
แล้วก็
พวกเฮาก็สิได้พากันพักผ่อนแล้วทุกคนแต่ว่า
กระดาษทรายคาดกระดาษทรายเบอร์พันครับ
สำหรับ
ละเอียดแล้วก็
มื้อนี้เฮาก็ยังบ่ได้กลับนะ
ทาสีเข้าไปสีสแลก
พอดีทีมงานเฮาไปอ่าเห็นต่อที่แรกว่าสิกลับแต่ว่า ต่อเนี่ยมันต้องเอากลางคืนเด้ ซึ่งว่าเฮาก็พักอีก พักอีกคืนหนึ่ง ทางใดก็พุ่นแหละ คลิปหน้าวิดีโอหน้าพุ่นแหละทุกคนว่าเฮาสิ
ทุกเกมมันเกิดกลางนั่น
ได้ไปพักอยู่ไส แล้วก็สิได้หาหยังแหน่เพิ่มนะ เนื่องจากว่าคลิปต่อไปก็น่าจะมีตอนนั่นแหละทุกคนเพราะว่าทีมงานเฮา เห็นต่อกับมื้อแลงมื้อแลงยังสิไปเอา นี่แหละผู้เห็นกับพานแนดคือเก่า เห็นเห็นอยู่ไสก็
นี่นะหลุมลงไปนี่
เออ
ก็บ่ใหญ่ปานใดนี่จะชำหูเฮานี่แหละ
เออ เพราะว่า
หูเฮาก็ใหญ่เติบ
เอากลางเว้นเชอะบ่ได้ดอกเนาะ
โอ้กล้าบ่เจ้าคือเจ้าเอาเจ้าก็เจ้าเอาแบบนี้ <laughs> บ่กล้าเลย
อ่าบ่กล้าได้
เฮา
ทราบ
บ่กล้า
ไปกลางมุ้งกันอยู่เป็นกำลังใจเฮาก็ได้คะแนนเจ้า
มื้อแรก อืม เออกันเฮ็ดแนวนั้นล่ะไปผู้เชื่อติดกันละเอานำกันละเฮ็ด
<laughs> เออ ต้องงัน
อืม <laughs> ใช่ว่า
ไวเลย
ต้องเอากลางคืน
เออตั้งแต่ละ
ผ่านรถลุ่มขมุงหมดเห็นอะไรบ่แตกอื่นทางไปทางมันหรอบ่
โย่ แนวมันแล้วเลยสิ
<laughs> เออ
ไปแต่มันแล้วเนาะ
เอาแล้วก็สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละทุกคนเดี๋ยวจังได้ก็คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อทุกคน